ลองมาดูฝั่งของคุณพิธาสื่อมวลชนเนี่ยพยายามถามคุณพิธาเรื่องที่ว่าเอ๊ะกรณีเพื่อไทยเนี่ยยอมให้พรรคก้าวไกลดำรงตำแหน่งประธานสภาแล้วถ้าเกิดโหวตนายกคุณพิธาเสียงสนับสนุนไม่พอเนี่ยก้าวไกลจะต้องสนับสนุนแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยด้วยเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย จริงไม่จริงยังไง คุณพิธาย้ำแค่ว่าพรรคก้าวไกลมีความปรารถนาในการเร่งจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จนะครับและหวังว่าจะไม่มีประเด็นขึ้นมาใหม่มากระทบต่อการตัดสินใจและควรรอความชัดเจนในวันนี้พูดตรงกับคุณหมอชลน่านบอกว่าควรรอวันนี้ก่อน3 กรกฎาคมจะชัดเจนทีนี้สื่อก็พยายามถามคุณพิธาอีกนะฮะว่าเอ๊ะสรุปแล้วจะมีฟรีโหวตไหมนะฮะ คาดว่ายังไงคุณพิธาย้ำเลยกับทุกคำถามที่สื่อถามมาเนี่ยว่าอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่ไม่งั้นเนี่ยสังคมจะเกิดความสับสนค่อยๆเหมือนกับการกินข้าวทีละคำดื่มชาทีละถ้วยครับ
มันก็ไม่ได้รอไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราให้เกียรติพรรคเพื่อไทยแล้วก็รอความชัดเจนจากทางพรรคเพื่อไทยก็ยังพอมีเวลาอยู่ครับมันปกติแล้วทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนไปถ้าทำให้พี่น้องประชาชนสับสนก็ต้องขออภัยแต่จริงๆแล้วเราอย่างที่บอกมีความปรารถนาดีมีความตั้งใจจริงนะครับในการที่จะรีบจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็แก้ไขให้กับปัญหาพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นการย้ำคำตอบที่เพิ่งตอบไปคำถามเมื่อกี้ว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่เลยครับเพราะว่ามันกระทบกับการเจรจาก็ดีมันสร้างความสับสนให้กับสังคมก็ดีคิดว่าสิ่งที่ควรที่จะเป็นโฟกัสก็คือการให้เกียรติกับพรรคเพื่อไทยให้มีการประชุมของวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็รอฟังพรุ่งนี้ดีกว่าอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่เลยครับกินข้าวทีละคำกินชาทีละถ้วยแล้วก็ค่อยๆทำผมอยากจะตอบให้แล้วก็แน่นอนว่าการคาดการณ์อนาคตเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เข้าใจหน้าที่ของพี่น้องสื่อมวลชนแต่บางทีถ้าพอไปอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันกระทบกับปัจจุบันไงครับผมก็เลยคิดว่าเราอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่แล้วก็ค่อยๆพูดคุยค่อยๆหารือกันดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะสมกับมันก็ไม่
ในขณะที่คุณพิธาตอบคำถามสื่อมวลชนนี่คุณหมอชลน่านอารมณ์ดีมากนะ
ครับ
ยิ้มไปหัวเราะไปตลอดเลยนะแต่กี้ถูกใจคำนี้มากเลยที่คุณพิธาบอกไงเหมือนกินข้าวทีละคำ
เออ
ดื่มชาทีละถ้วยอย่าเพิ่งไปเปิดประเด็นใหม่บอกกับสื่อแบบนี้นะฮะ
ครับ